ในการคุยกับลูกค้า โดยเฉพาะในการขายแบบ บี ทู บี มันเป็นเรื่องสำคัญที่คุณต้องถามคำถามเพื่อสกรีนหรือ qualify ลูกค้าก่อนนะคะ ว่าเขามีความต้องการสินค้าของคุณอยู่ในระดับไหน ครูตองจะให้หนึ่งในคำถามที่ครูตองใช้ในการ qualify ระดับความต้องการสินค้าของลูกค้านะคะ สมมุติว่ามีคนติดต่อเพื่อให้ครูตองเข้าไป train การขายนะคะ เออเพื่อที่จะเพิ่มยอดขายให้สูงขึ้นเนี่ย ไม่ทราบว่าคุณสมชายเคยลงทุนในการ train การขายให้กับทีมเซลล์มาบ้างไหมคะ ถ้าเขาตอบว่าเออปกติผมก็เชิญวิทยากรมา train ให้กับทีมเซลล์ทุก quarter อยู่แล้วนะครับ มันหมายความว่ายังไงคะ มันหมายความว่าเขาให้ความสำคัญและเข้าใจ value ของการ train การขายในระดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเขาตอบว่าเออเรายังไม่มีการ train ให้กับทีมขายเลยครับ ซึ่งถ้าเขาตอบแบบนั้นมันหมายความว่าเขาอาจจะยังไม่เข้าใจ value หรือเข้าใจคุณค่าของสินค้าของคุณนะคะ ซึ่งคุณจำเป็นต้องถามคำถามให้ลึกลงไป เพื่อให้เขาเล่าถึงปัญหาที่เขามีอยู่ และให้เขารู้สึกถึง pain ก่อนที่คุณจะพูดถึงเรื่องราคา และ key แพงของครูตองคืออะไรสังเกตไหมคะ ครูตองใช้คำว่าลงทุน ครูตองจะไม่ใช้คำว่าจ่ายเงิน ซื้อ หรือสั่งซื้อนะคะ เหตุผลเพราะอะไร เพราะการลงทุนมันคือสิ่งที่ทำให้เขาได้ผลตอบแทนกลับคืนมา จดคำนี้ไว้เลยนะคะ